ช่วง Better to Know
ตามงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าเราไม่สามารถจะบอกได้ว่าฟ้าผ่าฟ้าผ่าเนี่ยจะเกิดขึ้นตอนไหนหรือเวลาไหนกันแน่ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาเจอเวลาอยู่ในธรรมชาติทั่วไปทั่วโลกเนี่ยค่ะมันมักจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดพร้อมกับพายุเฮอริเคนนะคะหรือว่าฝนตกหนักๆนะคะแล้วก็คนที่มีความเสี่ยงที่จะโดนเนี่ยส่วนใหญ่มักจะต้องอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือในบริเวณที่มีสายไฟหรือมี ส่วนที่นำไฟฟ้าเช่นต้นไม้ขนาดใหญ่หรือว่าคนที่เป็นเหมือนชาวประมงอยู่ในอยู่กลางทะเลแล้วมีพายุ คลื่นทะเลอะไรเงี้ยค่ะมาเขาก็มีความเสี่ยงที่จะโดนฟ้าผ่าได้ง่ายขึ้นนะคะฟ้าผ่าเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถทำอันตรายกับร่างกายได้ที่มักจะเจอบ่อยที่สุดเนี่ยมีสองอย่างนะคะอย่างแรกก็คือ มันมีเสียงมาพร้อมกับแสงที่ผ่าลงมาจะทำให้มีโอกาสทำให้เยื่อแก้วหูเนี่ยทะลุหรือว่ามีเลือดออกนะคะ ที่เจอบ่อยๆเนาะแล้วก็อย่างที่สองก็คือพอมีฟ้าผ่าลงมาแล้วเนี่ยจะทำให้คนที่โดนฟ้าผ่าเนี่ยโดนแรงกระแทกอย่างรุนแรงจากฟ้าที่ผ่าลงมาทำให้เขากระเด็น ไปที่บริเวณอื่นหรือกระเด็นไปกระแทกกับอะไรสักอย่างหนึ่งจนทำให้ร่างกายเนี่ยมีการช้ำ ภายในค่ะแล้วก็อาจจะมีกระดูกต้นคอที่หักหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะร้าวเหมือนเวลาเราเจออุบัติเหตุรถยนต์นะคะเวลาพอพื้นที่บริเวณนั้นปลอดภัยแล้วเราจะเข้าไปช่วยผู้บาดเจ็บเนี่ยค่ะอย่างแรกที่ต้องระวังคือจริงๆเหมือนคนที่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์ก็คือต้องระวังกระดูกต้นคอว่ามีความเสี่ยงที่จะหักไหมเพราะว่าเวลาเขาโดนกระแสไฟช็อตเนี่ยแล้วเขากระเด็นกระดูกต้นคออาจจะโดนกระแทกหรือว่ามีการร้าวหรือหักได้เพราะฉะนั้นอย่างแรกต้องเข้าไปดูก่อนว่ากระดูกต้นคอเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะหักไหมนะคะแล้วก็อย่างที่สองก็คือต้องไปปลุกเขาว่าเขาตื่นรู้ตัวรู้เรื่องไหมถ้าเกิดว่าเขาไม่ตื่นไม่รู้ตัวเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องดูการหายใจแล้วก็อาจจะต้องขอความช่วยเหลือและปั๊มหัวใจเลยโทรหนึ่งหกหกเก้านะคะแต่ว่าถ้าเกิดเขายังหายใจได้อยู่ก็คือให้แนะนำว่าให้พยายามเปิดทางเดินหายใจคือให้นอนในท่านั้นแล้วก็สังเกตการหายใจจนกว่ารถพยาบาลจะมาเพราะว่าจริงๆแล้วจำเป็นจะต้องเอาเขาเนี่ย หันให้ถูกท่าแล้วก็ใส่อุปกรณ์ดามคอเพื่อจะเคลื่อนย้ายอะค่ะเพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บที่กระดูกต้นคอ ถ้าเกิดว่าโดนฟ้าผ่าเนี่ยจริงๆอย่างแรกที่สำคัญที่สุดคือเราต้องดูว่ามีโอกาสจะผ่าซ้ำไหมนะคะจริงๆเขาชอบมีคนพูดในสมัยโบราณว่าเวลาโดนฟ้าผ่าครั้งหนึ่งเนี่ยมักจะมีครั้งที่สองเนาะเพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือเราต้องรอให้พายุนั้นสงบก่อนนะคะหรือว่าฝนหยุดตกหรือว่าความเสี่ยงเหล่านั้นเนี่ยหายไปก่อนนะคะอย่างที่สองก็คือเราเนี่ยจะต้องยืนห่างจากคนเนี่ยอย่างน้อยสิบเมตรเพื่อจะดูว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะมีอะไรที่ปล่อยประจุไฟฟ้ามาเพิ่มเติมหรือเปล่าเช่นว่าบางทีเวลาฟ้าผ่ามาแล้วมี เอ่อเหมือนสายไฟที่รั่วอยู่หรือว่ามีพวก เอ่อรั้วที่มีสิ่งที่จะนำไฟฟ้าค่ะมันก็มีความเสี่ยงที่ตัวกระแสไฟนั้นเนี่ยจะมาโดนเราได้ถึงแม้ว่าเราไม่ได้โดนฟ้าผ่าจังๆตั้งแต่แรกนะคะมันก็คือแนะนำว่าเราจะต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเองก่อนคือมั่นใจว่าไม่มีฟ้าผ่าแน่นอนและไม่มีอุปกรณ์ที่จะปล่อยกระแสไฟออกมาแล้วแล้วถึงจะเข้าไปช่วยผู้บาดเจ็บได้ค่ะการป้องกันฟ้าผ่าเนี่ยอย่างแรกก็คือหลีกเลี่ยงการอยู่บริเวณที่มีความเสี่ยงนะคะบริเวณที่มีความเสี่ยงคือพื้นที่โล่งแจ้งทั้งหลายหรือว่าพื้นที่โล่งแจ้งที่มีต้นไม้ใหญ่หรือมีสายไฟที่มีโอกาสที่จะปล่อยประจุไฟฟ้าออกมาได้นะคะหรือว่าตัวรั้วหรืออะไรที่ถูกดามด้วยเหล็กที่สามารถนำกระแสไฟฟ้าได้พวกนี้ถ้าเราไปอยู่ใกล้เนี่ยมีความเสี่ยงที่เราจะโดนกระแสไฟจากฟ้าที่ผ่าลงมาได้นะคะหรือว่าถ้าเราไปจับเนี่ยก็อาจจะโดนกระแสไฟนั้นน่ะผ่านมาที่ตัวเราแล้วลงดินนะคะเพราะฉะนั้นวิธีป้องกันก็คืออย่าอยู่บริเวณที่มีความเสี่ยงนะคะสองก็คือให้เข้าไปอยู่ในอาคารที่คิดว่าไม่มีสิ่งที่สามารถปล่อยประจุไฟฟ้าได้เช่นว่าถึงมีสายไฟสายไฟก็ถูกห่อหุ้มด้วยฉนวนอย่างดีแล้วนะคะแล้วก็สามคือถ้าเราจำเป็นจะต้องอยู่ในที่โล่งแจ้งจริงๆเนี่ยการใส่รองเท้าหรือถุงมือที่ป้องกันคือไอตัวรองเท้านี่จริงๆแล้วรองเท้าบูทไม่ได้ป้องกันทุกชนิดนะคะมันมันต้องเป็นรองเท้าพิเศษที่เขายืนยันแล้วว่ามันสามารถป้องกันการนำไฟฟ้าได้จริงๆถึงจะปลอดภัยกับการใส่ในที่โล่งแจ้งค่ะสำหรับถ้าเวลาเราอยู่ในที่โล่งแจ้งที่ป้องกันการ บาดเจ็บจากการโดนฟ้าผ่าเนี่ยค่ะจริงๆก็คือจะมีท่าหนึ่งที่เวลาเขาแนะนำให้เอาส้นเท้าติดกันนะคะแล้วก็นั่งยองๆแล้วก็มือปิดหูสองข้างนะคะซึ่งท่านี้เนี่ยจะช่วยป้องกันการโดนฟ้าผ่าได้ยังไงก็คือว่าการปิดหูเนี่ยก็คือเหมือนเป็นการลดเสียงที่มีความเสี่ยงที่จะทำให้เยื่อแก้วหูแตกหรือว่าเยื่อแก้วหูทะลุนะคะส่วนการเอาเท้าติดกันเนี่ยจะทำให้การส่งผ่านของกระแสไฟฟ้าที่โดนฟ้าผ่าเนี่ยมันเข้าเท้าข้างหนึ่งแล้วผ่านเข้าไปเท้าอีกข้างหนึ่งเลยโดยไม่ขึ้นมาที่ขาหรือว่าไม่ผ่านร่างกายหรือลำตัวบริเวณอื่นซึ่งมันจะทำให้การบาดเจ็บจากเส้นประสาทการบาดเจ็บของเส้นประสาทหรือว่าหลอดเลือดหรือเนื้อเยื่อที่โดนจากกระแสไฟฟ้าที่โดนมาจากพื้นดินขึ้นมาทางขาเนี่ยน้อยลงนะคะเพราะว่ามันเข้าเท้าข้างหนึ่งแล้วไปเท้าอีกข้างหนึ่งแล้วกลับลงดินเหมือนเดิมเลยโดยไม่ผ่านร่างกายบริเวณอื่นค่ะ
ช่วง Better to Know.